เอายัง
นับแล้ว
ไม่เห็นนะรับนับแล้วนะ
เอานับแล้ว
เย็น
โอ้คีย์บอร์ดกากนะเนี่ย
ไอ้บอสจะยิงหลังกูนะไอ้เหี้ย ขอเก็บไอ้ล็อบ
เฮ้ยพี่เบส
เอายัง
ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ไม่ยิงว่ะ มันหลบไม่ได้
เฮ้ยเริ่มแล้วเนี่ยเริ่มแล้วเนี่ย
เริ่มแล้ว
อุ้ยล่วงเลย
ล่วงสอง
หิวหาว
อุ้ยอุ้ยไอ้ล็อบไอ้ล็อบ
อุ้ยพี่ล่วงเลย
ไอ้ล็อบล่วงเจอกูยิง บอกเฮ้ยใครยิงวะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยบอส
เฮ้ยตำรวจตำรวจถอยซะกูไม่ยิงแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบอสมึงอย่ายิงกู ไอ้เหี้ยบอสใจเย็นกูขอเก็บบอสก่อนเนี่ย
แล้วมีแต่เพื่อนทั้งนั้นเลยเลย
กูขอเก็บบอสก่อนเฮ้ยกูขอเก็บบอสก่อน บอสอยู่ไหนวะ
โอ้ยโดนลุม แม่งลุมอ่ะไอ้สองฝั่งนั้นยังไม่ยอมยิงกันอ่ะ
โอ๊ย ใครยิงวะ
เฮ้ยเขาเตรียมกันไว้แล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยแบน
ไอ้เบนซ์ ดูไอ้เบนซ์ดิ
ล่วงเลย
อะไรบอส
เฮียละแม็กหมดสัตว์ เฮียละ
เหี้ยละ เฮ้ยทำไมกูเห็นแสงอะไรแวบ
ๆเฮ้ยเจ๊ เฮ้ยเจ๊นะ
เฮ้ยเฮ้ยบอสไปไหนวะเฮ้ย
บอสเจ๊แล้วเหรอ
บอสไปไหนวะ
ต้องหาทางช่วยหัวหน้า
โอ้
จ้วง
แม่งโดนยิงสามด้าน
หิวมะนาว
มะนาว
เฮ้ยเอาวินเทอร์กัน
พี่เบสมันโกงอ่ะมีบังเกอร์รอบอ่ะรอบหนีไม่ได้
แต่ไอ้ฝั่งนู้นนะโกงกว่าแม่งยิงไม่ยิงกันเองแม่งเราแม่งโดนสองฝั่งเลย
เอาแล้วใครจะเดิน
มันมีคอมแพคด้วย หากระสุนนะตอนเนี้ย กูมีสี่แม็ก
อุ้ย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 ไอ้ว่ายังไงวะ
เดี๋ยวบังเกอร์แตกจะยิงว่าง
จัดแม่งปั๊มเลือดมาเนี่ย สงสัยแล้วเนี่ย
เฮ้ย เอฟ เอ็น ไปไหนวะ
นิวนิว
เราล่วง
ไอ้เหี้ยโดนได้เหรอ
วินเทอร์
กะวิ่งไกลขนาดนี้แบบยังโดน
แล้วโบทโบทล่วงแล้วเหรอ
ล่วง
ล่วงเลย
มี skill ด้วย
กูมาฆ่าตัวตายชัดเลยไอ้สัตว์
มันวิ่งวนเป็นหอนาฬิกา
ศพกูด้วย
เหลือกี่คนเหลือสามคน
กัดตูดเจ๊หน่อยเฮ้ยเบ็ดยิงหลังหักเลย
อุ้ยเหี้ยเจ็บไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเลื่อนแล้วติงตีนไอ้เหี้ย
เออโอเคกูมีลูกซองสามก็ประมาณสามกระบอก
โอ้ยก็ใครยิงกูมาเนี่ย
กูอยากรู้ใครแม่งเอา hammer มาด้วยวะ ไอ้ยันเป็ดเนี่ยมีระเบิดด้วยแฟดกันเนี่ย
ระเบิดของไอ้คิง
อุ้ยสัตว์น้ำมืดน้ำมืด
ไอ้วินเทอร์แม่งเอากูไอ้เหี้ยเฮ้ยอาหารแดงเลือดเลือดลดแจ็คพอตแล้วกู
เย็ดกูก็เลื่อนรถ
ไอ้เหี้ย
งั้นกูยืนเฉยๆ
กูไม่เติมยาไม่เติมยา
เอองั้นกูยืนเฉยๆไอ้แม่งตาย
น่าเกลียดเลย
กูว่าจะอยู่เฉยๆตายอ่ะ
ลาก่อนโลกที่โหดร้าย
เหลือสามคน
กูถามจริงว่าเบิดนี่ปลาได้ไหมเนี่ยเฮีย
เหี้ยมันจะเอากูให้ได้เลยเว้ยดีเซอร์ใครวะ
กูได้ยินเสียงปืนแล้ว
เออกูได้ยินเสียง Desert Eagle ว่ะใครชนะวะ
ทิฟฟานี่
ยังยังมาดิ
วินเทอร์เป็นโลแมนแล้ว
มาดิ
กูแม็กมีอีกเยอะไม่ต้องห่วง
โอ้ย
กูเก็บปืนชาวบ้าน
ขัดขวางขัดขวาง
เออจริง
สามศพอ่ะ
เออแต่งเบสยิงเหรอหน้าตุ๋ยเบสแต่แรก
อุ้ยอุ้ย
ใช่
ไอ้เหี้ยบังเกอร์หายอุ้ยอุ้ยน้ำมืดไอ้สัตว์น้ำมืด
เจ๊ตายยังเจ๊
อุ้ยอุ้ยน้ำ
เลือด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 
ไอเบสน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ตายก่อนนะเพราะข้าวมันหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูปล่อยให้มันตายได้เลย
ตอนนี้คือจะตายเพราะเพราะไม่มีข้าวแดกนะ
เอามาให้กูหน่อย
เฮ้ยมึงเอามึงเอานี่ can of soup ทำให้คุณเป็นอมตะให้มันแดก
ขึ้นเขามาหน่อย
ไม่มีไม่มีนิวเดินตัวเปล่า
เฮ้ยเอา ไม้หน่อย
ยังไม่มี
ไอ้เหี้ยเลือดเลือดเลือดรถเนี่ย
เป็นมี
อุ้ยอุ้ยเลือดจมกองตีน เฮ้ยกูขอชนะได้
ไม่ให้เว้ย
เว้ยตักสีระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่นะ
วินวินมึงวิ่งได้ปะ
อ่ะวิ่งไม่ได้นะพี่
เหมือนกันเลยเหี้ย โอ้ยอาหารแดงเนี่ย
ถ้าถ้าเบรกกินอาหารเลือดมันจะเพิ่ม
เออถ้าเบ็ดกินอาหาร
เอาเอา can of พาสต้าดิพาสต้า
ไม่มีมีทูน่าในตัว
เอาเนี่ยโซดาไปโซดาโซดา
เพิ่ม
เอ้ยเขาเอา bandage เขียวมาวะเนี่ย
เพิ่มเพิ่ม
ของกูของกู
เหี้ยจอกูฟ้าเหลืองไอ้สัตว์
เออเหมือนกันเลยสัส
เหี้ยฟ้าฟ้าเป็นสีเหลือง
เนี่ยจอจอจอผมขาวดำอยู่เนี่ย
โอนิสกาหัวห้อย
ไอ้เหี้ยอาหารหมดเนี่ย
ได้อาหารยังได้อาหารยัง
ยัง
กูกูให้เวลาพักเบรก
เฮ้ยใครมีอาหารบ้างขอหน่อย
เบน ไม่ยืนให้เขายิงดี
ขออาหารหน่อยใครขึ้นมาเนี่ย
เออกูอ้าอ้าเหมือนกันอ้าอาหารหมดจะหมดแล้วติมตีนไอ้ที่อาหารหมดแดงปัดเลย
กันไอ้เหี้ย ทำอะไรเนี่ย
ๆเฮ้ยไม่ไม่ต้อง
ใครจะตายก่อน
เบนไม่ต้องให้ข้าวมันให้มันยืนแข่งกันว่าใครจะตายก่อนเนี่ย
อ่ะ
กูกูว่ากูตายก่อนแน่เลยเลือดเลือดหายไป
เบสแค่สกิ
นี่ไงไอ้เหี้ย
ห้าสิบบาทซื้อเกิด เย้
ไอ้สัตว์
โอ้ยกู
เลือดลดไอ้เหี้ย
อาหารด่วน
เอ้ยยิงทิ้งแม่งเลย
อาหารด่วน
มึงดิวตี้เลย
ช่างแม่งไอ้สัตว์